มามาพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวเรือวโนรมแชบๆนำกัน แม่ค้ากำลังเฮ็ด แซ่บๆแซ่บ เตี๋ยวเรือชามใหญ่พี่น้อง ก๋วยเรือวโนรม ชามใหญ่ครับชามใหญ่ เครื่องแน่นเป็นเด็กครับเป็นเด็ก มาเด้อมาเด้อ แซ่บครับ ปั่นตวนๆเลย พริกบ่ต้องใส่ ผมใส่มาแล้วนี่ <laughs> ใส่น้ำตาลกับน้ำส้มพอ มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน ก๋วยเตี๋ยวเรือวโนรม สาขาสอง ข้างปอตอทอสิริอำนาจ มามาพี่น้องแซ่บนำกันครับ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนนัวบ่ อืม มันเผ็ดแล้วตัวนี้ มาครับแซ่บๆเด้อแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวเรือวโนรม สาขาสองมามาพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ แซ่บๆครับ มาเด้อสุขุสุคนครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ